สวัสดีค่ะ มาพ้อกับฟางอีกแล้วค่ะ มื้อนี้ฟางก็จะพามาชมต้นชมจันทร์นะคะ หรือว่าดอกชมจันทร์นั่นเองค่ะ ที่เคยให้ชมไปตอนนั้นยังอ่า ได้เดือนนิดๆมั้งคะ ต้นยังน้อยอยู่เนาะตอนนี้ ใหญ่บักคักแล้วค่ะ แต่ว่ายังบ่ทันได้เต็มค้างนะคะ ต้นในกระถางนี่ที่ฟางว่าก็ตายแล้วค่ะ แต่ว่าฟางลงเมล็ดใหม่ไว้แล้ว งอกขึ้นมาแล้วค่ะ นี่ หนึ่งต้น กับไอ้นี่ค่ะกำลังขึ้น เนาะ เอาลงไว้สามเมล็ดนะคะ แต่ว่าเห็นขึ้นแค่สอง แล้วไอ้ดินแตกๆนี่ก็จะกำลังขึ้นมาอีกค่ะ ตอนนี้กำลังออกดอกเยอะเลยค่ะ แต่ว่ายังบ่ทันได้ใหญ่นะคะ ยังเป็นดอกน้อยๆอยู่ จะมีที่มันเริ่มใหญ่ก็แค่แบบเทื่อละดอกสองดอกค่ะ จะบ่พอเก็บกินนะคะ ก็เลยจะปล่อยไว้เป็นพันธุ์นะคะ นี่ ตอนนี้บานแล้วค่ะ ว่าน่าจะพอเก็บแล้ว แต่ว่าของว่ามันมีแค่บ่กี่ดอก คงจะบ่พอกินก็เลยปล่อยให้มัน ไปเป็นพันธุ์ซะ ไว้ถ้าปลูกใหม่รอบหน้านะคะ สวย นะคะ มีดอกหนึ่งที่พอเก็บแล้วค่ะ แต่ว่าก็คงจะบ่เก็บเหมือนเดิมค่ะ เพราะว่ามีแค่บ่กี่ดอกเอง นี่ค่ะ เพราะว่าเก็บกินประมาณนี้แม่นบ่คะ น่าจะใช่ เพราะฟางเพิ่งปลูกครั้งแรก ฟางยังบ่ทันได้รู้อะไรเกี่ยวกับมันมากนะคะ ถ้าใบเป็นรูปหัวใจ สวยมาก ดอกเริ่มออกเยอะค่ะ ต้นนี้ก็ถือว่าบ่ค่อยเยอะปานใดเนาะค่ะ แต่ว่าต้นนั้นเต็มเลย ถ้าออกมาพร้อมกันคงสิแบบ สนุกเก็บมากๆเลยล่ะค่ะ อันนี้ฟางปลูกให้มัน อ่า พันธุ์ขึ้นนำต้นองุ่นเลยนะคะ ต้นองุ่นฟางอาจจะบ่ได้ผล บ่ได้ผลสำเร็จ <laughs> บ่ได้ผลที่คาดการณ์นะคะ ก็เลย แต่ว่ามันบ่ตายนะคะ องุ่นบ่ได้ตายค่ะ แต่แค่แบบเวลาออกใบมากะ โดนแมงสอยไป เนี่ยค่ะ เห็นบ่ เพิ่งออกแตกมาใหม่เองเด้อค่ะนี่ แมงกะเรียบร้อยไปแล้ว จะพาไปปลูกต้นนี้ค่ะ ต้นนี้ฟางภูมิใจนำเสนอมาก เพราะว่ามันดอกดกบักคักค่ะ อืม เนี่ยค่ะ ดอกเต็มเต็มเลย มีแต่ดอก สุดยอดดอกเลยค่ะนี่ เยอะมาก ฟางยังจะต้องถ่ายแล้วก็ลงเลยก่อนนะคะ นะคะมื้อนี้ฟางก็พามาอัปเดตเบิ่งต้นชมจันทร์ของฟางนะคะ ที่ว่าตอนนี้ฟางกับภูมิจะมีแค่ปลูกแค่ชมจันทร์นี่ล่ะค่ะ อย่างอื่นก็ฟางเริ่มหว่านดอกบานชื่นค่ะ แต่บ่ทันได้เห็นงอกปานใด แนวอื่นก็ยังบ่ทันได้มีอะไรปลูกนะคะ นี่ ซึ่งคลิปนี้ฟางก็มาอัปเดตให้เบิ่งประมาณนี้ค่ะ แล้วก็เก็บไว้ว่าฟางก็ปลูกอยู่นะ ซึ่งคลิปนี้ฟางขอตัวไปแค่ส่ำนี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกับฟางใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ